สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิกแดนอีสานนะครับมารีวิวโซนิกตัวเก่าแท้นะผมคันนี้ตัวเก่าแท้เอกสารครบโอนนะผมภาษีขาดเกินนะผมป้ายทะเบียนมีนะผมไม่ได้ใส่นะ สวยๆนะผมเครื่องดีมากนะผมคันนี้ขับนิ่มๆเลยคาบูเอ็นโปนะผม ระบบไฟติดแค่หน้าหลังนะผมเกียร์น้ำมันใช้ได้นะผมไมค์ความเร็วขึ้นนะผมไฟเกียร์ขึ้นนะผมความร้อนใช้ไม่ได้นะผม มือคลัตช์เบิกให้ใหม่นะผม เครื่องดีนะผมเงียบๆเลยคันนี้ขับดีมากนะผมนิ่มๆเลย ท่อเป็นท่อสูตรของอะไรก็ไม่รู้นะผม ดังเพราะอยู่นะ เบรกหน้าหลังใช้งานได้ครบนะผมล็อกคอล็อกเบาะได้นะผม ฟังเสียงกันครับ สตาร์ทติดง่ายนะผมเดินเบานิ่งๆเลย สนใจสอบถามได้ครับผมรถอยู่บางปูนครสมุทรปราการนะผมมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะผมมัดจำก่อนส่งนะเครื่องเงียบๆนะ เครื่องเงียบๆนะผม สนใจสอบถามได้ครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม